ทุกคนสามารถสนับสนุนช่องนี้ได้ง่ายๆโดยการกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์นะครับ หากท่านใดอยากจะสนับสนุนผมเพิ่มเติมก็สามารถกด Super Thanks ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Character Profile กันนะครับ ครั้งนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบอดี้การ์ดประจำตัวของฮิมาริ หรือจะเรียกเธอว่าผู้ปกครองดีล่ะ ยังไงก็เหมือนกันแหละนะ และนั่นก็คือ Character Profile ของวันนี้ สาวน้อยยอดนักถอด Izumimoto Eimi น้องเอมินั้นเป็นเด็กสาวอายุ 15 ปี เธอเกิดวันที่ 1 พฤษภาคม ความสูงของเธออยู่ที่ 167 เซนติเมตร เรียนอยู่ชั้นปีที่ 1 ของสถาบันมิลเลนเนียม สังกัดของเธอก็คือชมรมวิจัยสิ่งลี้ลับ ในส่วนของงานอดิเรกที่เอมิชื่นชอบนั้นก็คือการเหม่อลอย และก็การฟังเพลง ซึ่งในส่วนของเพลงนั้นไม่ได้ระบุว่าตัวน้องแกชอบเพลงแนวไหนนะ เอมินั้นเป็นสมาชิกของชมรมวิจัยสิ่งลี้ลับของมิลเลนเนียมอะคาเดมี่ บรรยากาศภายนอกของสาวน้อยผู้นี้นั้นทำให้คนรอบข้างมองว่าเธอนั้นเป็นสาวน้อยที่เงียบขรึมและค่อนข้างไร้เดียงสา ในเวลาที่ไม่มีอะไรทำนั้น เอมิมักจะใช้เวลาอยู่คนเดียว แล้วก็จะเหม่อลอย แต่นั่นก็เป็นเธอในช่วงที่เธอกำลัง standby อยู่เท่านั้น ยามที่ตัวน้องเริ่มทำงานนั้น เอมิจะเป็นสาวน้อยที่มุ่งมั่นในการทำงานอย่างมาก เป็นนักเรียนคนหนึ่งที่มีความสามารถและน่าเชื่อถือ เป็นกำลังหลักที่มีฝีมือและเป็นคนที่ตัดสินใจได้รวดเร็วมาก ตัวเธอเน้นเรื่องประสิทธิภาพและผลลัพธ์เป็นหลัก ซึ่งด้วยความสามารถในการต่อสู้ที่เกินหน้าเกินตาเด็กรุ่นเดียวกันนี้ทำให้ริโอเลือกเอมิมาเป็นผู้ช่วยของฮิมาริ หรือพูดอีกนัยหนึ่งก็คือให้น้องเอมิมาดูแลฮิมาริก็ว่าได้ เอมินั้นเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องชุดมาก แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องชุดนักเรียนด้านนอกนะ เพราะยังไงซะถ้าเกิดน้องเอมิเกิดร้อนขึ้นมา เธอก็คงถอดมันเกลี้ยงอยู่แล้ว ใช่แล้วล่ะที่ผมพูดถึงก็คือชุดชั้นในนั่นเอง เธอบอกว่าการเลือกให้พอดีนั้นมันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะถ้าเลือกไม่พอดีกับร่างกายแล้ว มันจะทำให้เสียสมดุลได้ง่าย และทำให้เหนื่อยเร็วกว่าปกติเวลาต่อสู้ด้วย แต่น้องก็มีข้อสงสัยเหมือนกันนะว่าไอ้ชุดชั้นในที่ใช้ในเวลาฉุกเฉินนั้นมันคืออะไร ใครมีคำตอบก็โมโมทอไปหาน้องแกหน่อยนะครับ วลีที่ตัวน้องเอมิพูดอยู่บ่อยๆ ก็คือความสมเหตุสมผล ซึ่งนั่นเป็นตัวตนของเธอ เอมินั้นหากไม่บอกเหตุผลให้เธอเข้าใจ เธอจะตั้งคำถามในทันที แต่ถ้ามีการอธิบายอย่างสมเหตุสมผลแล้ว เธอเองก็เป็นคนที่ยินดีที่จะรับฟัง ตัวน้องเอมินั้นเกลียดเรื่องยุ่งยาก เธอไม่ชอบเลยเวลาที่ต้องทำอะไรที่ยาวๆ ดังนั้นไม่ต้องถามเลยว่าเธอเกลียดการทำงานโต้รุ่งไหม แต่ว่างานที่ทำในปัจจุบันของเธอนั้นรายต่อรายครั้งมันจำเป็นที่จะต้องทำโต้รุ่งไปพร้อมๆกับฮิมาริ ในส่วนสิ่งที่น้องเอมิไม่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือที่แคบๆ เช่นห้องร้องคาราโอเกะ เอมิคิดว่ามันเป็นสถานที่ที่อันตราย เนื่องจากตัวห้องมันเก็บเสียงทำให้ไม่รู้ว่าข้างนอกนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง เธอคิดว่าในตอนที่อยู่ในห้องคาราโอเกะนั้น ถ้าถูกบุกเข้ามาในห้องแคบๆ สภาพมันก็คงไม่ต่างจากการเป็นเป้านิ่ง ทางด้านความสามารถด้านสติปัญญา เอมิจัดว่าเป็นคนที่มีสติปัญญาค่อนข้างดีเลยทีเดียว เธอสามารถรู้สิ่งที่ฮิมาริต้องการสื่อโดยการชี้นำเพียงนิดเดียว ต้องบอกก่อนเลยว่าสิ่งที่ฮิมาริอธิบายนั้นในบางครั้งนั้นมันค่อนข้างยากต่อการเข้าใจความหมาย การที่น้องเอมิสามารถเข้าใจในเรื่องที่เข้าใจยากแบบนั้นได้ ก็นับว่าความสามารถด้านสติปัญญาของเธอไม่น้อยเลยทีเดียว ในส่วนของความสามารถด้านการต่อสู้ เอมินี่จัดว่าเป็นนักเรียนปีหนึ่งที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมาก เจ้าตัวเข้าใจในยุทธวิธีการต่อสู้ต่างๆ และใช้สติปัญญาเลือกเส้นทางที่ดีที่สุด เห็นว่าตัวเอมิเป็นสาวน้อยที่ขี้เมอแบบนี้แต่เวลาสู้ของน้องแกนี่ดุเดือดเลือดพล่านมาก เอมิจะใช้สไตล์การบุกเข้าไปตรงๆตรงๆเลยและบดขยี้ด้วยพลังทั้งหมดที่มี เพื่อเอาชนะเป้าหมาย ซึ่งนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้เจ้าตัวบาดเจ็บอยู่บ่อยๆ ตัวน้องแกมีแนวคิดที่ว่า ถ้าต้องมาเสียเวลาระวังในการต่อสู้ ประสิทธิภาพในการต่อสู้มันจะลดลง ถ้าคิดจะต่อสู้ให้ดีที่สุด ต้องไม่กลัวที่จะได้รับบาดเจ็บและบุกเข้าไปให้ถึงที่สุด สุดไหมล่ะ เห็นแบบนี้น้องแกดุดันไม่เกรงใจใครเอาเรื่องเลยนะ และงานที่น้องแกทำเป็นประจำในตอนนี้ก็คือการสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับเดคาแกรมมาทอน โดยหน้าที่ตามหาข่าวสารนั้นเอมิจะทำงานเพียงคนเดียว ดังนั้นงานลาดตระเวนก็จัดเป็นสิ่งที่น้องเอมิเชี่ยวชาญเช่นเดียวกัน สิ่งที่หลายๆคนคาดไม่ถึงก็คือตัวน้องเอมินั้นร้องคาราโอเกะได้เพราะกว่าที่ทุกคนคาดคิด ซึ่งนี่ก็นับว่าเป็น skill ที่เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของตัวน้องเอมิละนะ ปัญหาของตัวน้องเอมิก็มีเช่นเดียวกัน ซึ่งปัญหานี้เธอมองว่าสำคัญมากเลยล่ะ เอมินั้นไม่ค่อยเข้าใจสิ่งที่คนอื่นคิด และถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกแล้วตัวน้องแกใบ้กินมาก นี่เป็นสิ่งที่ทำให้น้องแกกังวลมากเป็นพิเศษ เพราะน้องกลัวจะเข้ากับเพื่อนๆไม่ได้ หรือคุยกับเพื่อนๆไม่เข้าใจตัวอย่างเช่น เรื่องแฟชั่น เรื่องนี้บอกตรงๆเลยว่าเอมิไม่เข้าใจเรื่องแฟชั่นแบบสุดๆ เพราะเธอไม่เข้าใจว่าไอ้ของที่มันไม่ค่อยจะมีประสิทธิภาพพวกนั้น มันจะมีไว้ทำไม แต่สำหรับน้องแกแล้ว ถ้าเป็นเสื้อตัวไหนมันก็คงไม่ต่างกันหรอกนะ เพราะยังไงน้องแกก็ถอดอยู่ดี ท้ายสุดมันก็เลยกลายเป็นความเครียดของน้องเอมิที่ทำให้เจ้าตัวต้องหาวิธีการแก้ไข ซึ่งน้องแกก็แก้ไขโดยวิธีการตามหาสิ่งที่เธออยากรู้จากนิตยสารที่สาวๆเขาอ่านกัน เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับตัวน้องเอมิ น้องเอมินั้นเป็นสาวน้อยที่ฮอตมาก ฮอตนี่หมายความว่าอุณหภูมิร่างกายของน้องเนี่ยสูงมากนะ แล้วก็เหงื่อออกง่ายมากด้วย อุณหภูมิของเธอสูงในระดับที่ทำให้พัดลมที่พัดอยู่นั้นกลายเป็นเครื่องเป่าลมร้อนออกมาได้เลย เพราะงั้นตัวเธอเลยมีความรู้สึกอยากถอดเสื้อผ้าทุกครั้งที่สามารถทำได้ และก็ไม่แปลกเลยตอนที่ฮิมาริขออุณหภูมิเลข 3 น้องแกจะถามกลับไปว่าขอ 3 องศาเหรอ นั่นเพราะว่าตัวน้องเอมินั้นกำลังร้อนมากๆนั่นเอง อุณหภูมิที่ตัวเอมิชอบคือไม่เกิน 12 องศา ต่ำกว่านั้นได้แต่หากสูงกว่านั้นตัวเธอจะเริ่มร้อนจนอยากจะถอดเสื้อ ซึ่งฮิมาริที่เป็นหัวหน้าเธอนั้นชอบอุณหภูมิที่สูงกว่า 30 องศา เพราะงั้นมันเลยร้อนมากเลยสำหรับเอมิ เรื่องราวความสัมพันธ์ของน้องเอมิ เอาจริงๆแล้วนอกจากหมู่เพื่อนสนิทของเธอ คนที่สนิทกับเธอด้วยก็จะมีแค่ฮิมาริ จะบอกว่าตัวเอมิเป็นอะไรดีล่ะ เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นหัวหน้ากับลูกน้อง เป็นบอดี้การ์ดกับผู้ปกป้อง เป็นผู้ปกครองหรือผู้ถูกปกครอง มันก็ได้ทั้งหมดนะ ซึ่งอันสุดท้ายนี้เอมิจะเป็นคนดูแลหลายๆอย่างให้ฮิมาริ ตั้งแต่การรวบรวมข้อมูล จัดข้าวของ จัดเตรียมห้องสำหรับการทำงาน แล้วก็เป็นคนประสานงานกับริโอ รวมทั้งคอยปลุกฮิมาริไม่ให้แอบงีบด้วย ซึ่งแม้ว่าเอมิจะมีคำพูดที่ออกแนวจิกกัดอยู่บ้าง แต่เรื่องการเรื่องงานทั้งสองก็สามารถทำงานร่วมกันได้ดี เอมินั้นเป็นฝ่ายปฏิบัติการที่ค่อนข้างหัวไวจึงสามารถทำงานได้ตรงความต้องการของฮิมาริ ส่วนฮิมารินั้นจะเป็นคนทำหน้าที่ประมวลผลข้อมูลที่ได้รับมาอีกที และสิ่งที่ตัวน้องเอมิมักจะพูดกับเซนเซเสมอก็คือ อย่าชมหัวหน้ามากค่ะ เดี๋ยวเธอเหลิง แต่ตัวเธอก็มีมุมน่ารักน่ารักเช่นกัน เช่น เป็นห่วงฮิมาริตอนที่พ่ายแพ้ให้กับเดเคกาแกมมาตอนเคเทอร์ ซึ่งเจ้านี่มาป่วนการเข้าสำรวจของพวกเธอ แต่ในส่วนที่ฮิมาริเป็นห่วงกับเอมิก็เห็นจะเป็นเสื้อของเอมิที่เจ้าตัวชอบถอดทิ้งเนื่องจากความร้อน เธอจำเป็นที่จะต้องเตือนเรื่องนี้กับเอมิบ่อยๆ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้สถิติการถอดเสื้อของเอมินั้นลดลงเลย ง่ายๆก็คือถ้าเผลอเมื่อไหร่ตัวน้องเอมิก็มีถอดนั่นแหละ ทางด้านความสัมพันธ์กับเซนเซ อันนี้เธอพูดออกมาตรงๆเลยว่าเธอไม่ได้มองเราเป็นครู ส่วนความรู้สึกที่เธอมีให้กับเราก็คือสหายร่วมรบ และเมื่อเธอมีปัญหาอะไรไม่เข้าใจก็มักจะมาตั้งคำถามกับเรา ถ้าพูดถึงข้อด้อยของน้องเอมินั้น นอกจากเรื่องที่น้องไม่ค่อยสนใจอาการบาดเจ็บของตัวเองแล้ว ตัวน้องก็ไม่ค่อยจะติดตามข่าวสารเท่าไหร่ นั่นทำให้เอมินั้นไม่รู้จักพื้นที่รกร้าง ซึ่งมันเป็นพื้นที่ที่องค์การนักเรียนประกาศห้าม ตำแหน่งก็คือจุดที่เราเจอน้องอาริสึนั่นแหละ ตรงส่วนนี้นั้นเธอเลยตั้งคำถามว่าทำไมริโอไม่ได้บอกเรื่องนี้กับเธอเลย ซึ่งฮิมาริก็ได้ให้คำตอบเชิงประชดประชันว่าริโอไม่ค่อยบอกเรื่องที่ตัวเองคิดว่าสำคัญกับใครหรอก เพราะเธอเป็น big sister ที่คิดจะฮุบข้อมูลสำคัญเอาไว้คนเดียว ซึ่งจากคำอธิบายของฮิมารินั้น เอมิจึงเข้าใจว่าทำไมเรื่องนี้ถึงไม่ได้อยู่ในรายละเอียดหน้างานที่เธอได้รับมาจากริโอเลย เอมินั้นเป็นเด็กที่ค่อนข้างฉลาด ปัญหาที่เธอถามนั้นจึงมักไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องวิชาการ แต่เป็นปัญหาเกี่ยวข้องกับความรู้สึกโดยตรง ซึ่งตรงนี้ก็คือจุดด้อยที่ทำให้น้องเอมิคิดไม่ตกทุกที เรื่องราวของสาวน้อยที่ไม่เข้าใจเรื่องของเด็กผู้หญิง เอมินั้นเป็นเด็กสาวที่ไม่เข้าใจเรื่องของเด็กผู้หญิง เอาจริงๆน้องเคยบอกตรงๆเลยนะว่าเกือบลืมไปแล้วว่าตัวเธอเองก็เป็นผู้หญิง เพราะแบบนี้เธอเลยไม่รู้ว่าเพื่อนของเธอนั้นคิดอะไรอยู่ กลายเป็นว่าเกิดความเครียดที่ว่าสักวันหนึ่งเธอจะเข้ากับกลุ่มเพื่อนไม่ได้อีก และน้องเอมี่ก็ต้องการรู้ให้ได้ว่าเด็กผู้หญิงนั้นชอบอะไรและจะได้คุยกับเพื่อนๆได้ดีขึ้น เธอนั้นคิดว่าเซนเซน่าจะเข้าใจเรื่องนี้ได้ดีกว่าคนอื่น เพราะรอบๆของเซนเซนั้นมีสาวน้อยสาวใหญ่รุมล้อมไปหมด และนี่ก็คือคำถามของน้องเอมิ นี่เซนเซรู้ไหมว่าช่วงนี้ผู้หญิงเขาชอบอะไรกัน เธอถามแบบนี้กับเราโดยหวังว่าเธอจะได้รับคำตอบ แต่เซนเซก็ให้คำตอบกับเธอไม่ได้เหมือนกัน เอมิได้บอกอีกว่าตัวเธอนั้นถูกชวนให้ไปเข้าคิวร้านขนมหวานเปิดใหม่หน้าโรงเรียน และอันนี้ก็คือสิ่งที่น้องคิดนะครับ ถ้าอยากหาของที่มีแคลอรี่สูงๆ ทำไมไม่กินมันฝรั่งทอดแทนล่ะ ทำไมต้องไปซื้อขนมแพงๆแทนด้วย มันก็ถูกของน้องเอมิอยู่นะ แต่ว่าความรู้สึกมันไม่ใช่ยังไงล่ะ คำถามอีกอย่างหนึ่งของตัวน้องเอมิก็คือ และทำไมต้องไปต่อคิวให้ยาวเหยียดแบบนั้นด้วยล่ะ อันนี้น้องเอมิมองว่าทำไมไม่ไปหาอะไรกินที่มันไม่ต้องเสียเวลารอคิว อย่างว่าแหละตัวน้องเอมินอกจากเรื่องสู้กับการใช้สมองแล้วทุกอย่างของเธอนั้นมันไม่ค่อยจะเหมือนคนปกติ คนทั่วไปนั้นซื้อขนมกินก็เพื่อความอร่อยและก็ความสุข แต่น้องเอมินั้นกลับคิดเรื่องแคลอรี่และประสิทธิภาพในการทำงาน ซึ่งนี่แหละที่ทำให้ตัวน้องเอมิไม่เหมือนสาวๆคนไหน และตัวน้องเองก็คงต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้อีกนานเลยละ นอกจากเรื่องนั้นแล้วตัวน้องก็ยังมีข้อสงสัยอีก เช่นทำไมเพื่อนสาวของเธอถึงกลายเป็นสายมู น้องเอมิมองว่าไอ้การดูดวงหรือไพ่ทาโร่นั้นน่ะมันเป็นการทำนายสุ่มๆที่ไม่สมเหตุสมผล เรื่องนี้นั้นน้องคงต้องไปถามผู้เชี่ยวชาญเรื่องการทำนายดวงแล้วล่ะ นั่งอยู่บนวีลแชร์ข้างๆน้องเลยนะ ช่วยเห็นหัวท่านหัวหน้าชมรมน้องหน่อยเหอะน้องเอมิ ว่าแล้วพอไม่ได้คำตอบเอมิก็เบนความสนใจไปที่นิตยสารของเธอ เธออ่านหนังสือเล่มนั้นยาวจนหมดเล่มเพื่อแสวงหาความรู้ที่เธอต้องการรู้ ทว่าตอนนี้นั้นก็ยังคงไม่สามารถหาคำตอบได้ เรื่องราวไอเทมประจำตัวของน้องเอมิ เอมินั้นมีประสบการณ์ที่ต้องไปลาดตระเวนเพื่อหาข่าวสารบ่อยๆ บางครั้งมันจึงเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องไปในสถานที่ที่มันร้อน เช่นทะเลทราย อันที่จริงเจ้าตัวก็ได้เปรยออกมาว่าที่จริงก็อยากถอดแล้วนะ แต่ถ้าถอดตอนนี้เซนเซคงจะห้าม ก็เลยไม่ถอด ถึงแม้ว่ามันจะร้อนจนตับแลบ แต่เธอมีไอเทมใหม่ที่พกมาด้วย นั่นก็คือพัดลมมือถือ ซึ่งอันนี้ไม่รู้นะว่าเธอไปหาซื้อมาจากร้านไหน หรือไม่ก็น้องเอมิอาจจะไปขอให้ชีหายการช่างของมิลเลนเนียมทำให้ก็ได้ เพราะว่าไอ้เจ้าพัดลมมือถือตัวน้อยๆตัวนี้มันดันมี output ที่แรงกว่าพัดลมทั่วไปอีกนั่นสิ ซึ่งแม้ว่ามันจะพัดลมออกมาได้แรง แต่ใบมันเล็ก หากจะให้เย็นสองคนนั้นมันจำเป็นที่จะต้องแนบชิดกัน แม้ว่าเซนเซผู้มีศีลธรรมจรรยาจะขอปฏิเสธแค่ไหน ดูเหมือนว่าน้องเอมิจะไม่เข้าใจ และเมื่อเราปฏิเสธเธอมาก เธอก็โมโหและเริ่มทำตามใจตัวเอง และนั่นทำให้เรารู้ว่าเอมินั้นเป็นสาวฮอต ฮอตมากๆเพราะตัวน้องร้อนสุดๆ และมันทำให้ตัวพัดลมตัวน้อยๆตัวนี้มันกลายเป็นเครื่องพ่นลมร้อนแทน ซึ่งหากเราไปอยู่ใกล้ๆเธอนานๆ แทนที่จะหายร้อนดีไม่ดีอาจจะแห้งตายไปเลยก็ได้ เรื่องราวของชุดที่เอาไว้ใช้ยามฉุกเฉิน ตอนเรื่องราวนี้นั้นมันเริ่มมาจากที่น้องเอมิโมโมทอล์กมาหาเราเพื่อให้ไปเป็นเพื่อนในการซื้อชุดหน่อย ที่เข็มขัดมันจะสั้นไปหน่อยก็คือชวนมาซื้อชุด แต่ชุดที่ตัวน้องบอกไม่ใช่ชุดแฟชั่นหรือชุดนักเรียน แต่มันเป็นชุดชั้นใน ซึ่งแม้ว่าเซนเซผู้มีศีลธรรมจรรยาที่ได้มาจากการอ่านหนังสือภาษาพาทีจะบอกว่ายังไงก็ไปด้วยไม่ได้เด็ดขาด แต่น้องเอมินั้นก็ไม่ยอม แถมยังให้เหตุผลชวนอึ้งมาว่าชุดชั้นในมันก็แค่เสื้อผ้าชนิดหนึ่งทำไมต้องไปสนใจเรื่องนั้นด้วยล่ะ ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะลูก ปัญหามันอยู่ที่ตรงอื่น ส่วนสาเหตุมันก็เพราะว่าเพื่อนๆเธอบอกว่า ให้ไปใส่ชุดชั้นในน่ารักน่ารักมาไว้เผื่อเวลาฉุกเฉิน เด็กเดี๋ยวนี้มันอะไรกันฟ้า นี่กะจะไม่ให้เหลือที่ยืนให้กับเซนเซผู้นี้เลยหรือไง ส่วนไอ้ชุดชั้นในที่ใช้ในเวลาฉุกเฉินนั้นไม่ต้องถามเลยว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไร พวกจิตใจสกปรกคงรู้กันดีอยู่แล้ว เพราะงั้นรีบไปขัดส้วมจนกว่าจิตใจจะสะอาด และนั่นเป็นที่มาของ L2D ที่ทำให้เซนเซกลายเป็นเหยื่อสายตาที่ทิ่มแทง และที่อันตรายยิ่งกว่านั้นก็คือน้องเอมิเกือบจะเปลี่ยนชุดชั้นในต่อหน้าทาระกำนันอีกด้วย จบลงแล้วสำหรับประวัติของ Izumimoto Eimi สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจตัวคลิปนี้สามารถสนับสนุนได้โดยการกดไลค์ Subscribe ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มีอะไรอยากคอมเมนต์ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ที่สุภาพลงที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอเอาไว้แค่นี้แหละ เอาไว้พบกันใหม่ในคราวหน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ